น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวโซดาหรือว่าน้ำผึ้งมะนาวเลยค่ะ
โซดาด้วยก็ได้
โซดา โซดาเนาะ
ค่ะ
กินเปรี้ยวได้เนาะ
ชอบเปรี้ยว
ค่ะได้เลย ชอบเปรี้ยวใช่ไหม เดี๋ยวป้าไม่หวงมะนาวหรอก
พาไปเดินพาหุรัดมา ที่นู่นก็มีขายนะ แต่ไม่ซื้อมาซื้อที่นี่
ไปมาแล้วเหรอคะ
<laughs> ค่ะ ที่เมื่อก่อนตัวเล็กๆมาซื้อกับพี่ๆเขาไง
ดีเลยเอาอุดหนุนป้า
<laughs> ซื้อตั้งแต่ตัวกระเปียก
ค่ะ
รถไฟนะ พอดีเลยลงรถก็เจอเลยว่าสันวะโอ้
เออ ค่ะ
ไม่งั้นก็ซื้อ
ร้อนนะลูกนะไม่มีที่ไม่มีที่นี่เลยไม่มีที่หลบแดดเลยขึ้นไปตรงนู้นก็ได้ลูกไป
แดดส่อง
พี่ก็เหมือนกัน มันร้อนพี่อ่ะไม่นี่
ก้อนเคยซื้อมันก็มันก็ไม่อยากกินร้านอื่นนะ
ค่ะ
ชวนเอาอะไรก็ไม่เอา
ค่ะ
เอานั่นไหมเอานี่ไหมไม่เอา
ค่ะ
เอาน้ำอะไรไหมไม่เอา เนี่ยพอข้ามสะพานเลยพอดีเลยหนูจะได้มากินน้ำมาซะ <laughs> โอ้ย
น้องก็ชอบเปรี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
เปรี้ยวเยอะหน่อย
เท่าไหร่อะคะ
ห้าสิบห้าค่ะ ห้าน้ำผึ้งมะนาวโซดาห้าสิบ อ้าว อ้าวเฮ้ย ไม่ลงไม่ได้ ไม่ลง ป้าไม่มีแรงส่ง อ่าได้เลย
<laughs> ถ้าเขาอยากกินน่ะไม่หวง
ค่ะ
เพราะตอนเด็กอะเขาไม่ค่อยกิน
ดีแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังกิน
ใช่เด็กตอนนี้
ขอให้บอก
ใช่เด็กตอนนี้เขากำลังกินเขาจะไม่ต้องห่วง
เมื่อก่อนตัวเล็กๆก็เปียก วิ่งตามพี่เข้ามาซื้อ
ช่วงนี้เด็กกินก็ให้กินลูกก็เหมือนกัน เขาอยากกินก็ให้เขากินถ้าแบบว่าเราพอซื้อค่ะ
ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ ทีนี้พอหนูเห็นเสื้อตัวนั้นไว้นะสวยสวยแต่หนูว่าไม่ได้บอกว่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เลยพาไป
ค่ะ
ดีเนาะอยู่ใกล้นี่ก็
ค่ะ
ก็
ทำงานเหรอ
<laughs>
ทำงานลูกค้าก็เยอะ
เนาะ
คนชอบ
ใครๆก็รักสวยรักงามถ้ามีตังค์อ่ะมันก็ได้หมดแหละ
ใช่ ใช่ใช่จริงพี่พูดถูก
เพราะว่าบางทีเขา
คนแต่คนเรามันไม่เหมือนกันนะ
เขาเขาโฆษณาในทีวีอ่ะโอ้ยโน่นนี่นั่นนะนะ
ค่ะ
โอ้ยถ้ามันมีตังค์อ่ะมัน
คนเรามันไม่เหมือนกัน
ใช่ ก็อย่างไปเดินไอซีคอนน่ะ
ค่ะ
ไปเดินซีคอนก็เขาก็ต้อนเราเนาะต้อนเราเข้าบอกตรวจผิวหน้าฟรี
เออเออเออตอนซ้ายตอนขวาใช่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 
ตรวจเข้าเขาเรียกอะไรนะเช็คเช็คสภาพผิวฟรีคุณพี่ไม่เสียสตังค์เอาไว้เราก็ลงคารมเข้าไปนะ
เออเออเออ เออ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  เออเออใช่
พอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะเสนอไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่แพงหรอกแต่รวมๆแล้วอ่ะ
เออมันหลายตังค์
ก็หลายตังค์ทีนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลคือว่า
ใช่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 
เออเผื่อคุณพี่จะสนใจ
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็กรอกโอ้ยโทรตามเราทีเนี้ย โทรตามเราตลอดเลย
ใช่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 
โอ้ยถ้าค่อยมีตังค์นะค่อยไม่หวงเลยใครจะไม่อยากสวยใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่เราตังของเรามันก็หลายทางอะเนาะทางนู้นทาง่นี้
โอ้ย ใช ใช่ เซ็งเลยอ่ะแบบว่าถ้าเรามีตังค์เหรอใครมันจะไม่อยากสวยวะ
ใช่
ใช่ไหม
อืม
<laughs>
นี่หอมอยู่ เอากลับไปรีบกลับรีบกลับ
ขอให้ท่านยืนนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งได้ปะ ชน
ไปมันก็มีคลิปเป็นสิบ
จะกลับก่อนไปไหนอ่ะ เดินใกล้กันก็ชนศอก
อ่ะถ้าเดินห่างกันอ่ะ ก็บอกว่า เอ้ยมันนี่รอมันก่อนเลยวะ
อืม สวย